ครับพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ลุงพันธ์ไทยบ้านนอกเด้อครับมื้อนี้นะครับได้อยู่ที่สกลนครครับพี่น้อง อยู่ในวัดครับพี่น้องนะครับ ก่อนที่จะได้มาที่วัดครับพี่น้อง ไปธุระอยู่ที่โรบินสันสกลนครครับ พอไปฮอดโรบินสันสกลนครนะครับ ก็ได้ทำภารกิจต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็หลังจากหันนะครับ พี่น้อง ก็เลยไปพบน้องคนหนึ่งครับพี่น้อง บ่ได้พบได้พ้อกันนานมากน้องผู้นี้ก็ดี นะครับ ก็ยังเป็นน้องอยู่คือเก่าครับพี่น้องบ่ใหญ่จักเทื่อ <laughs> บ่เติบบ่โตจักเทื่อซ้ำเก่าบ่เฒ่าบ่แก่ครับพี่น้องนะครับ โอ้ไปหากินมักเดือทั่วทีปเด้อนี่ครับ โอ้ผู้นี้ครับพี่น้องนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมปะลงปงเปง
จวดไปไงมาไงครับ
จวด อันนี้คือน้องจักรีครับพี่น้อง
ผมมาอาศัยอยู่วัด
โอ้ยเดี๋ยวว้าวคืออะไร <laughs> ว่าบาดนี้
ก็เลยได้เจอไปไงมาไง
เออ
ไปไง
เอาเป็นจังไดมาจังไหนถามไผถามไผเบิ่ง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 เสื้อยังโอเคอยู่บ่นี่
เสื้อเดิม
โอ้โหจักรีแบ่งปันรอยยิ้มพื้นที่ส่วนตัวเพิ่นว่า
ตั้งใจมาหาท่านเลยเนี่ย
บ่โอ้อ่ะขอบคุณหลายๆซะไปจังไดมาจังไดอ่ะเล่าสู่กันฟังแหน่
ก็ ทำงานอยู่ที่
ว่าได้มาพี่มาพี่มานั่งอยู่ท้ายรถพี่นะ
ทำงานอยู่ที่บ้านปั๊มบางจากเซวาน
ทำงานอยู่
ผู้จัดการน่ะเป็นเพื่อนของ
เป็นเจ้าของปั๊ม
ไม่ผู้จัดการน่ะเป็นเพื่อนของพ่อก็เลยไปทำ 1 ปี
โอ้
เดือนหน้าก็จะออกแล้ว
ผู้จัดการเป็นเพื่อนของพ่อก็เลยไปทำอยู่ปีนึง
ใช่
อยู่สหกรณ์บ่
บางจากสหกรณ์
บางจากสหกรณ์การเกษตรอำเภอไชยวาน
ใช่
ไปก็อุดรธานีเอาเชิญนั่งเชิญนั่ง
ครับครับ
ท่านผู้จัดการใหญ่นั่งก่อนเออ
ครับ
นี่นะครับ โอ้
แล้วก็เลยเดือนหน้าก็ว่าจะออกละ
สิออกจากไส
ออกจากปั๊มเพราะว่า1 ปีละ
โอ้ออกจากปั๊ม
ใช่ก็เลยว่าจะกลับมาทำ YouTube ทำคลิปนี่แหละ
โอ้มาทำ YouTube ทำคลิปต่อ
ตอนนั้นมันโดนคดีมาเยอะใช่ไหมมันก็เลยแบบ อิ่มตัวแบบไปไม่เป็นไงหลังจากที่เราได้แบบพักผ่อนสมองเนี่ยมันก็เลยทำให้
ครับผม
เป็นพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนเดิมนะ
พูดว่า
ไม่ได้ทำ2
เป็นคือเก่า
ปีแล้วเนาะคลิปเนาะ
ลืมมาแล้วบ่ว่าอย่าเว้าละคือกันน้องพันธุ์ก็ลืมแล้ว
ไม่ได้ทำคลิปมาตั้ง2 ปี
โอ้ก็คือจะออกจากการเป็น พนักงานเติมน้ำมันของปั๊ม
ใช่ใช่
โอ้
ไปหาประสบการณ์ที่แบบมันเจริญก้าวหน้ามากขึ้น
ครับผม
ก็เลยเข้าไปอยู่ในเมืองอุดรในตัวจังหวัดนะ
สิเข้าไปอยู่ในเมืองแล้วป่านนี้ โอ้ก็เป็นแบบนั้นหลังจากนี้หมายความว่าออกจากนี่เรียบร้อย ก็จะไป ทำ YouTube ต่อ
จะกลับมาทำ YouTube แล้วก็น้ำพริกแจ่วบองนะ
น้ำพริกแจ่วบองก็ยังเฮ็ดอยู่บ่
ยังทำอยู่เนี่ยก็
อ๋อ
ทำวันเนี้ย
อ่า ซื้อซ่องเหรอซ่องหยัง
จักกีแบ่งปันรอยยิ้ม พิมพ์ไปใน Facebook อ่ะจักกีแบ่งปันรอยยิ้มเฟซก่อนๆอ่ะโดนปิดหมดละ เฟซล่าสุดแล้วเนี่ย เฟซก่อน
เอาอันทำเฟซด้วยทำ YouTube ด้วย
ใช่ ใช่ควบคู่กันไปเลย
โอ้
ก็
เฮ้
อิ่มตัวมาตั้งปีหนึ่งแล้ว
โอ้มันก็สิพออิ่มอยู่วะเฮ้ย
โดนคดีไปถึงสี่คดีแล้วห้าคดี
บ่แล้วเรื่องคดีความเป็นเอาไหนเล่าสู่ฟัง
จบมาแล้ว จบมาแล้วก็ได้จบไปแต่ละคดี
โอ้กว่าจะจบไปแต่ละคดี
จบมา2 ปีแล้ว
โอ
หลังจากนั้น้ผมก็เลยหางานที่ใกล้บ้านอ่ะ
ครับผม
ก็เลยเข้าไป แล้วก็
โอเค
ไปทำที่นั่นประมาณปีหนึ่ง ก็เลยมันได้พักสมองใช่ไหมแต่ก่อนเราก็วิเคราะห์ก็โดนคดีต่างๆหลังจากที่ได้ ไปทำที่นั่นก็ทำให้พักสมองมากขึ้น
โอ
แล้วก็
้
ที่ผ่านมามันก็ได้ประสบการณ์แบบ บทเรียนแล้วก็ มีภูมิต้านทานมากขึ้นเราก็จะกลับมาทำเกี่ยวกับข่าวไปด้วย
อ๋อมีภูมิต้านทานมากขึ้น
แต่ก่อนเราก็แบบใจร้อนไงเออพูดแบบไม่คิดใช่ไหมมันก็ผ่านมาแล้ว
โอ้แสดงว่าเฒ่าแล้วป่ะเนี่ย
เริ่มต้นใหม่ลุยใหม่ว่าวัยรุ่นโย
อ๋อเอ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 อโอ้ยังหล่อน่ารักเหมือนเดิมเนาะ
อืม
โอ้บ่แม่นคนธรรมดา
โซมหมดแล้ว
มีลูกมีเมียจะคนแล้วนี่
โอ้10 คนเลยแหละ
โอ้คือสิแน่นอนแท้ขอคารวะท่านอาจารย์จ้ะ ว้าโถ
โสดโสดโสด
<coughs> เออ แล้วก็คือช่องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มเหมือนเดิม
อืม
ช่อง YouTube น่ะนะ
ใช่
แล้วไอ้ตัวเพจนี่ชื่อว่า
เฟซบุ๊กเป็นเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กจาก
เออ Facebook บ่แม่นเพจแม่นบ่เป็น Facebook
อืม ไม่เป็นเฟซบุ๊กเนี่ยแหละปกติใช่
เออเป็น Facebook ชื่อว่า
จักรีแบ่งปันรอยยิ้ม
เออแบ่งปันรอยยิ้ม
นี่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 
โอ้นี่ โอ้หุ่นเรียวเพียวลมกันเนาะจักรีแบ่งปันรอยยิ้มโอเค
ตั้งแต่สมัยรุ่น
สุดยอดป้าด นึกว่าบ่พ่อกัน2-3 ปี 4 ปีนี่สิสูงยาวเข่าดีกว่านี่ซ้ำเก่าเนาะกินข้าวอยู่บ่นี่
พี่นี่สูงหมดละ
บ่โอ้
พี่ได้กับพี่สาวไม่สูงมีแต่ผม
<coughs> ทีนี้ในส่วนการทำคลิปทำอะไรต่างๆนี่เรื่องของคอนเทนต์นี่จะเอาไปประเภทไหนแนวไหน
ก็ว่าจะกลับมานี่
<coughs> ยับมานั่งนี่เรื่องนี้นะอย่าย่างดุเลยนะเดี๋ยวนี้โอ้ย
จะกลับมาทำแนวข่าว
โอ้ทำแนวข่าว
ข่าวนู่นนี่ข่าวนั่นนี่แหละ
โอ้ยเข้าทางเลยนะตอนนี้กำลัง
ลบกันเนี่ยข่าวประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็
บ่ โอ้
ใช่
ได้การเลยได้นี่
แต่
เดี๋ยวขอเป็นลูกศิษย์นะ
คือเราครับผม
โอ้ยขอคารวะ <laughs> ไปสิเป็นลูกศิษย์ไปเนาะบ้านนี้
เป็นลูกศิษย์ท่านไทยบ้านนอก
โอ้เป็นแนวนั้นเนาะ
แล้วท่านเป็นไงสบายดีเนาะ
เออก็พอไปพอมาตามนี่ละ
ไม่ได้เจอกันมาประมาณ 10 กว่าปีแล้วมั้ง
โอ้ยก็สิโพดหลาย
เจอกันล่าสุดเดือนไหนอะที่มาเจอท่านตอนนั้น
<laughs> เห็นว่าก็ได้ เจอแบบบังเอิญเจอแบบฟุกๆเนาะประมาณ3-4 เดือนให้หลังพุ่นละ <laughs> ประมาณนั้น
ไม่ได้ แล้วก็
เออเป็นลักษณะนั้น ครอบครัวพ่อแม่สบายดี
สบายดี
อืม
แล้วก็ทำการเกษตรนี่แหละ เลี้ยงปลา
ครับผม
แล้วก็ปลูกผักโหระพาแล้วก็อะไรขาย
โอ้เยี่ยมเลย
บ้าน ใช่การเกษตรตอนนี้
ครับผมแล้วในส่วนน้ำพริกนี่เดี๋ยว
น้ำพริก
ขายแบบไหนเกิดสนใจนี่นะ
โอนเงินมาแล้วก็จะส่งน้ำพริกไป
อ๋อฮู้แล้วว่าโอนเงินมาแล้วก็เดี๋ยวนั้นไปนะโอนไปก่อนยังโอนเงินมาว่าได้
<laughs>
<laughs> ส่งไว้ก่อน
ไม่มีเก็บปลายทาง
บ่
ทำแบบสั่งใน Facebook นี่แหละเฟซจักรีแบ่งปันรอยยิ้ม
โอ้หมายว่าถ้าเราสนใจก็เข้าไปสั่งใน
ใช่
เพจหอยใน Facebook ของจักรีแบ่งปันรอยยิ้ม
ใช่กระปุกละ50 บาท
กระปุกละ50 บาท
มันกินแบบเก็บ
กี่กิโลป่ะเนี่ย
นะกระปุกนึงนี่แหละ
บ่โอ้
ไม่ได้ไปสั่งดู
<laughs> บ่ได้สั่งเบิ้งเออเอาดีแล้ว แซ่บหอมอร่อย
อร่อยเก็บไว้ได้นาน
เก็บไว้ได้นาน
ลองเข้าไปดูในเฟซก็ได้
โอ้กินได้นานด้วย
ใช่
โอ้ถ้ากินนี่จังมือเมดเนี่ย
โอ้โห ปีหนึ่ง
บ่โอ้ สิพิลึกเทนอบันก็ประมาณนี้นะครับก็ให้การสนับสนุนในส่วนของน้องจักรีด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับน้องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มครับเพื่อนก็จะทำในส่วนของ
เดี๋ยว
YouTube แล้วก็ทำเป็นในส่วนของ Facebook
ใช่
ขณะเดียวกันก็มีในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็น
แจ่วบอง
แจ่วบองครับ
น้ำพริก
น้ำพริกแจ่วบองนะครับ
อร่อย
รับประกันการันตีโดยน้องจักรีครับพี่น้อง
สูตรโบราณแต่บอกโบราณไม่จักเพิ่งหัดทำได้ปีกว่า2
โอ้ได้การเลย
ปี
ได้ยินข่าวว่ามีผู้สาวมาชอบมารักคนไหนคนนั้นอยู่ที่ไหนยังไง
ไม่มี
แมนบ่
อุ้ยโสด
โสดคักแท้แน่นอน
มันรู้สึกแบบ
มันแบบไหน
อยู่คนเดียวแบบอิสระดี
โอ
<laughs> ไม่ต้องไปผูกพันกับใคร
้ เออเรื่องสุขภาพมาสอบถามเป็นยังไงบ้าง
ก็รักษาศิริราช3 เดือนครั้ง
3 เดือนนี่ลงไปกรุงเทพครั้งหนึ่ง
ก็ยังไม่หายก็ยัง ผมยังไม่เกิดเดี๋ยวรักษามาหลายปี จนตอนนี้แบบจะปล่อยวางละปลงละ
อ๋อ อ๋อโป้งแม่นบ่
แมน
อ๋อคือบ่ถือแล้ว
ไม่ได้เป็นถ้าเป็นตั้งแต่เกิดเนี่ยพอนี่ได้นะ
เออ
มันก็เลยแบบโอ๊ยเป็นนานๆไปแล้วปล่อยวางดีกว่า
ครับดีแล้วก็เป็นกำลังใจในทุกๆกรณีเด้อ
ดีเราไม่มีด้านอื่นไม่ได้เป็นโรคอื่นมีแต่ผมร่วง
แต่มาตอนนี้เห็นสีหน้าแววตามีหน้ามีนวลเปล่งปลั่งในรอเราเอาการนะ
ว่าไปละหน้าโซมาก
เออไปเป็นมิพระเอกมิวสิกปะ
ทำงานอยู่ปั๊มหน้าโซ
แล้วทำงานอยู่ปั๊มนี่คือเป็นยังไงในการทำงานที่ปั๊มนี่มี
ก็เติมน้ำมันนี่แหละ
โอ
<laughs> เติมน้ำมันปกติ
้ มี FC รู้จักไหมมี
มี ลุงคนนึงแกอยู่เทศบาลแต่ก่อนน่ะ
บ่
แกบอกว่าติดตามตั้งแต่สมัยลุงทีแรกแกมาเติมไหมแกขับรถเกี่ยวกับขนเก็บขยะนะ แกมา
<coughs>
เหมือนกับกีแบ่งปันรอยยิ้มก็เลยทักผม้นี่แหละ
โอ
<laughs> แกอยู่เทศบาลแล้วแกมาเติมน้ำมันเพราะว่าเทศบาลเขาเติมเขาร่วมที่ ปั๊มเลยนะ
ครับผม
มาเติมคุยกับผมตลอดอะเรื่องลุงป้า
โอ
โทร้ถามข่าวตลอด แล้วก็รู้จักไทยบ้านนอกพี่จ่าเอ็มอะไรต่างๆเลยนะ
ครับผม
แกก็เลยว่านี่ทำไมคุ้นๆ
เออ
ผมก็ว่าโอ้ยก็ไม่ดู
<coughs>
เคยบอกว่าเป็นคนอุดรแกเขาโอ้
เออ ครับผม
ได้ยินดูว่าเป็นคนอุดร
ครับ
แมนว่าเนี่ย
รูปหล่ออีกต่างหาก
<laughs> โทมเราทันได้แต่ทำอยู่ปัง
เออทีนี้ถามว่า เรื่องสุขภาพก็โอเคในระดับหนึ่งเนาะแต่ว่าเรื่องเจ็บป่วยอย่างอื่นไม่มี
ไม่มี
เออเอาโอเคโอ้ยืนยันฟันธงขนาดเลย แล้วมานี่ไอในการทำคอนเทนต์นี่ ได้ยินข่าวว่าจะ มาเดินทางไปต่างประเทศบ่หรือแนวไหน
ว่าจะไปประเทศลาวประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละ
เออไปทางนี้ไปนะแต่ทางเขมรอย่าเพิ่งมันอย่าไปนะตอนนี้นะ ให้ไปทางลาวนี่สิไปได้อยู่
ไปทำคอนเทนต์ที่เขมรดีไหม
มีหมู่มีฝูงมีเพื่อนญาติพี่น้องอยู่ทางพุ่นบ่นึงไหน
ก็ที่ก้าวโกโกไล
โอ
ที่เป็นทีมงานของเรามาก่อน
้ เออเออเออ
แกก็อยู่ที่นั่นก็ทักคุยอยู่แกก็ว่าไปทำพาสปอร์ตแล้วก็มาเลย
โอ
ค่าใช้จ่ายที่นั่นไม่ค่อยแพงแล้วก็ค่าที่พักก็หารกันเป็น
้ โอ
คนละ100 ก้ว่า200
แสดงว่ามีการวางแผนกันไว้เป็นการที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อืม
โอ้สุดยอดเลย
ก็พูดคุยกันแล้ว
ครับผม คือขั้นตอนต่อไปต้องไปเฮ็ดอย่างกับพาสปอร์ต
พาสปอร์ตก็จะทำพาสปอร์ตก็คราว1 ปี
มีบ่แบบนั้นกันนะ
เห็นอ่านดูมันบอกว่ามีอยู่นะ
อ๋อพาสปอร์ตชั่วคราว
ก็5 ปีมัน 1,100
ครับผม
1,500
มาว่าชั่วคราวมันก็จะสะดวกในระดับหนึ่ง
ใช่
อ๋อถ้าเฮาไปแบบบ่ใส่พาสปอร์ตได้บ่
ขึ้นตังลักลอบไปเลยท่านข้ามโขง
บ่ ว่าอย่าฟ้าไปได้เหรอว่าแบบนั้นกันนะ
500 บาทอยู่กับเราไปทำพาสปอร์ต1,500
บ่
แล้วก็ข้าม500 บาท ข้ามโขง
ตี โอ้ โอ้ยข้ามแบบใดบ่นี่
ก็เดิน
โอ้ยเอาละมันสิล่องโคงไปทั่วทีป เอาก็ประมาณนี้เนาะก็ถือว่าได้พูดได้คุยกันก็ต้องขอขอบคุณน้องจักรีเพื่อน
ครับ
มีโอกาสได้พบได้เจอกันนะครับวันนี้อยู่ที่
เป็นเขินกล้องนะครับไม่ได้ทำคลิปนาน
ลืมถ่ายคลิปเราบอกคือกันลุงพันธุ์ก็บอกค่อยได้ทำคลิปเราลืมแล้วว่าเฮ็ดแบบใด
เป็นเขินละ
อ่า
แต่ก่อนนี่โห ไม่เขินเนาะ ตอนนี้เป็นเขิน
เออ โอ้มีเขินอยู่บ่ โอ้เป็นธรรมดา โอ
ไม่ได้ถ่ายไว้นาน
้หนุ่มหล่อแล้วพี่น้องเอ้ยมางวดนี้ บ่แม่นธรรมดาเด้อโอ้
โทรม โทรมหมดแล้วท่านตั้งแต่ไม่มีคิ้วไม่มีขนตา
ในการที่ได้ไปเติมน้ำมันนี่มีความคิดยังไงกับเรื่องธุรกิจแบบนั้นเรื่องอาชีพแบบนั้น มีอะไรที่ทำให้เราเปลี่ยนแปลงทำให้เราคิด
ถ้าเป็น ถ้า ถ้ามีตังค์นะโหเปิดปั๊มเลยนั่น คนมาเติมทุกวันน่ะจะแพงจะถูก เพราะว่าคนมาเติมเพราะว่าทุกอย่างมันต้อง
อ๋อ
ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันใช่ไหมรถเรา
ครับผม
คนมาเติม ต้องขอทุนนั่นเสียกันน้อย10 ล้าน
โอ้บ่มีปัญหาบ่มีปัญหา
อนุวัติ
อืมอนุมัติทันทีอืม เอาเช็คมาเลย
<laughs>
<laughs> มันสีแดงอัตโนมัติ
ธนาคารน่าจะไล่ออก
เออก็ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นน้ำจิตน้ำใจจากของน้องได้พบได้พ้อกันได้กินข้าวน้ำกันมื้อนี้
เดือนหน้ามาเล่นอุดรน่ะ
เอาจังมือมีโอกาสก็สิได้ไปเยี่ยมไปยาม
ได้ได้ ตอนนี้รถจะออกแล้วมั้งท่าน
อ่า เอาออกกับเรื่องของรถแล้วมันบ่เกี่ยวกับเฮาตัว มาอย่างใดก็ไปอย่างสั้นตัว
ท่านรถจะออกเลย
<laughs> เอาโอเคเอาสุขกายสบายดีจงเป็นพี่น้อง FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม ไทยบ้านนอกเด้อกับน้องจักรีแบ่งปันรอยยิ้มปะโลงปองเปง
จวด
เอาไหมจวดแห่งๆปะโลงปองเปง
จวด
เออ